อีกหนึ่งฝันร้ายของฤดูหนาวเมื่อต้นตีนเป็ดหรือพญาสัตบรรณออกดอก ส่งกลิ่นหอมรันจวนจนน่าปวดหัว กับข่าวลือที่ว่าดมมากอาจจะทำให้ถึงตาย โดยข่าวลือนี้ถูกส่งต่อกันมาว่ากลิ่นของดอกตีนเป็ดที่แรงนั้นเป็นกลิ่นของไซยาไนด์ที่มีผลต่อระบบหัวใจโดยตรงและการหมุนเวียนของเลือด ซึ่งหากสูดดมนานๆอาจเกิดอาการเวียนหัวหน้ามืดมีอาการตึงบริเวณท้ายทอย และอาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิต เพราะระบบหัวใจอาจล้มเหลวได้ และแน่นอนว่าข่าวลือดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องไม่จริงค่ะ เพราะกลิ่นของต้นตีนเป็ดไม่ได้มีสารพิษไซยาไนด์ที่จะทำให้ผู้ที่สูดดมนานๆถึงแก่ชีวิต โดยอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ได้ออกมาอธิบายว่านี่คือข่าวลือที่ถูกแชร์ซ้ำก่อนเข้าฤดูหนาวในทุกๆปี ซึ่งจะตรงกับช่วงที่ต้นตีนเป็ดกำลังออกดอก และในความจริงแล้วนั้น ต้นตีนเป็ดก็เป็นต้นไม้ที่มีดอกที่ส่งกลิ่นแรงเท่านั้น โดยเฉพาะในช่วงค่ำที่มีทั้งคนที่ว่าเหม็น แล้วก็คนที่บอกว่าหอม ทั้งนี้ต้นตีนเป็ดยังมีสรรพคุณทางยาสมุนไพรมากมาย รวมทั้งใช้ใบพอกเพื่อดับพิษต่างๆได้ และยังไม่มีรายงานถึงพิษอันตรายต่อมนุษย์